ทุกๆคนนะครับมีจิต ความเป็นข้าราชการตำรวจอยู่แล้ว นะครับสีเสื้อที่เราใส่ นะครับ เหมือนกันแม้ตำรวจ อาชีพ ไม่ใช่มีอาชีพเป็นตำรวจ นะครับเมตตานำนะครับ พี่ๆจราจร ถ้าฝนตกหนักเราก็เลิกถ้าฝนตกเบาเราก็ออกมานะครับ ก็ขอบคุณนะครับแล้วก็ความพร้อม นะครับของพวกเราผมถือว่า พร้อมมากพร้อมในขีดสูงสุดนะครับแล้วต้องขอบคุณท่านผู้กำกับจืดด้วย นะครับที่ถือว่าเป็นนักพัฒนาแล้วก็นักปกครองที่ดี นะครับแล้วก็ อยากให้พวกเรานะครับแต่พวกเรานะครับ จะพูดยังไงดีอะ ผมเชื่อว่า ทุกๆคนนะครับมีจิต ความเป็นข้าราชการตำรวจอยู่แล้ว นะครับสีเสื้อที่เราใส่ นะครับ เหมือนกันแม้กระทั่งผม นะครับเป็นรองผู้การพี่เป็นรองผู้การผู้กำกับเหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ถอดยศออกเราก็คือสีเดียวกัน ทำงานเหมือนกันน้องทุกคนที่ออกไปปฏิบัติหน้าที่น้องทุกคนที่ออกไปทำงาน20นะครับน้องมี หน้าที่เหมือน CEO เหมือนผู้กำกับ ตัดสินใจคิดวิเคราะห์ ในการทำงานนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยหลักในการทำงานเบื้องต้นไม่เป็นไรน้องรักขอบคุณมาก นะครับหลักในการทำงานเบื้องต้นของพวกเรา นะครับเป็น ตำรวจ อาชีพ ไม่ใช่มีอาชีพเป็นตำรวจ นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วคำว่าตำรวจอาชีพผมเชื่อว่าพี่ๆน้องๆทุกคนรู้แล้วก็เข้าใจว่าคำว่าตำรวจอาชีพคืออะไร นะครับแล้วก็ในส่วนของผม นะครับผมฝากไว้นิดเดียวนะครับเผื่อไม่ได้ขึ้นไปห้องประชุม การเป็นตำรวจของพวกเรานะครับในยุคปัจจุบันเนี่ยผมฝากไว้นิดเดียวจริงๆ เมตตานำนะครับ พี่ๆจราจร เมตตานำการปฏิบัติ นะครับเมื่อไหร่ที่เรามีเมตตามากๆสิ่งที่เราคาดหวังเอาไว้จากพ่อแม่พี่น้องประชาชนเราก็จะได้กลับมา มีความกรุณาเยอะๆเราก็จะได้ลดความโลภลง นะครับ มีความยินดี นะครับเมื่อเห็นชาวบ้านเขายิ้มแย้มแจ่มใส นะครับ นี่คือสิ่งที่ผมกำลังจะบอกกับพวกเราว่าตำรวจยุคใหม่ นะครับ 89.5% สิ่งที่ประชาชนเขาเกลียดตำรวจ 89.5% เกลียดเพราะว่าพวกเรา พูดจากับเขาไม่ดี หยาบคายดูถูกดูแคลนบูลลี่ กดขี่ข่มเหง คำหยาบ ถามว่าทำไมผมถึงพูดแบบนี้นะครับ เพราะมันคือสิ่งที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนเขาบอกมา ตำรวจคะพูดกับหนูดีๆก็ได้ค่ะตำรวจครับพูดกับลุงดีๆก็ได้ครับ คำหยาบมันมีอยู่สองประเภท หนึ่ง คำหยาบใช้กับคนที่สนิท สอง คำหยาบที่เป็นคำด่าและไม่สนิท พ่อแม่พี่น้องประชาชน เขาไม่ได้มาสนิทไม่ได้มารู้จักอย่าใช้คำหยาบกับเขานะครับ เพื่อนฝูงคุยกัน นะครับมึงมาพาโวย ได้แต่พ่อแม่พี่น้องประชาชน ไม่ได้นะครับ ตำรวจยุคใหม่นะครับเมตตานำพูดจากับเขาดีๆ นะครับหลักการปฏิบัติของผมมันมีอยู่แค่นิดเดียวครับ3ข้อ นะครับ Talk Touch and Give ครับ Talk คือพูดคุยกับเขาดีๆ พูดวาจาสุภาพสวัสดีครับคุณลุงคุณป้า ผมทำให้ทุกท่านเห็นได้นะครับ Touch คือการสัมผัสสัมผัสมีอยู่2แบบครับแบบแรกคือสัมผัสโดยการสัมผัสให้กำลังใจแบบที่2คือการสัมผัสโดยจิตวิญญาณความรู้สึก มีส่วนร่วมกับเขา Give คือการให้ครับ เมื่อไหร่ที่เราอยากจะให้ เราไม่อยากจะได้เมื่อนั้นน้องจะสบาย เมื่อนั้นน้องจะรู้สึกว่าเราได้ทำในสิ่งที่ดีแต่เมื่อไหร่ที่เราคิดอยากจะเอาจากเขาคิดอยากจะได้จากเขาเล็กๆน้อยๆเราจะเครียดเราจะไม่มีความสุขลองดูนะครับหลักการของพี่แค่นี้ครับ เมื่อไหร่ที่เราคิดจะให้เมื่อนั้นเราจะมีความสุขแล้วเมื่อไหร่ที่เราเมตตาเยอะๆเราจะรู้เลยว่า สิ่งดีๆจะตามเข้ามาในชีวิตเราผมพูดแค่นี้นะครับผมหวังว่าพวกเราคงจะเข้าใจแล้วก็ตั้งมั่น นะครับในสิ่งที่พี่ได้บอก กับพวกเราไปนะครับแล้วก็หวังใจว่า นะครับหวังใจว่า ตำรวจอุดร นะครับเป็นเมืองพระเมืองธรรมะ นะครับลานที่เรายืนอยู่ นะครับรู้อยู่แล้วว่าเป็นลานชื่ออะไร เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เมตตานำ